เลิกงานแล้วเด้อจ้า กลับบ้าน ย่างกลับบ้าน เลิกงานสี่ทุ่ม ออกงานสี่โมงเช้าเลิกงานสี่ทุ่ม แต่ถ้ามื้อใดบ่มีงานก็ได้กลับไว ถ้ามื้อใดมีงานก็ได้กลับดึก ถ้ามื้อใดบ่มีงานก็ได้กลับแต่ทุ่มสองทุ่มครึ่งก็กลับแล้ว มื้อนี้บ่มีลม ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ปกติเลิกงานนี่ลมสิแรง หิมะสิหมุนติ้วติ้วติ้ว ลมพัดปั่นป่วน ย่างสินี่โอ้ยเซเลยแหละลมเลยแหละ อันนี้ไคแหน่ บ่ลม อากาศหนาวปานนี้เขาก็ยังบ่หลับบ่นอนกันเนาะ แต่วันหยุดบ่เคยลงมาข้างล่างนี่คร้านลงมาที่สุดเลย ลงมาย่างข้างล่างสิเย็นขึ้นไป ลงมานี่มันลงมาว่าลงมาแล้วขึ้นไปเลยเด้ แต่ว่าใส่จักชุด แต่ว่าใส่จักตัวสามตัวสี่ตัวก็บ่ คร้านใส่เสื้อผ้าไงมันใส่หลายตัว สิลงมาแต่ละเที่ยนี่ใส่กางเกงสองตัว เสื้อสองตัวสามตัว เพื่อสิลงมาได้ ก็เลยเบื่อ บ่แม่นไปย่างหากินตามเซเว่นคือบ้านเราได้ ต้องเฮ็ดแนวกินกินเท่านั้นถึงจะอยู่ได้ โอ้ยหนาวมือแล้วค่ะแค่นี้เด้อ พี่น้อง